สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่รายการ หนูเปิดกล่องกับลูกนก
อืม
ป้ายเดิม ตั้งแต่คราวที่แล้ว
แล้วลูก แล้วลูกนกอยู่ไหน
นี่
ทำไมใส่มาส
ทำไมใส่มาสงั้นเหรอหนูโดนกักตัวอยู่
อ้าว ไปทำอะไรมา
ไม่ทำงาน คนที่ทำงานเป็นโควิด
จูด แบนไม่เห็นมีเลย
เพราะเป็นลูกนก
อืม
ลูกนกไม่เป็นโควิด
ไอ้เป็นลูกนก วันนี้สั่งอะไรมา
น้องอะ แมวม่วงมิสไนท์ เนี่ยกล่องน่ารักใช่ไหมล่ะ
มา
กล่องน่ารักใช่ไหมน้องน่ารักใช่ไหม
อืมแล้วแบนล่ะ
ไม่น่ารัก
อืม
เหม็น
ไอ้เหม็น
เนี่ยเทปยังน่ารัก แต่พอดีตรงนี้หนูต้องปิดที่อยู่นะเดิมมันก็เลยไม่เห็น
โอ้
ดูข้างกล่องนี้ไว้แทนนะ
Thank you for order
ข้างกล่องก็น่ารัก
ขอบคุณที่สั่งซื้อกับหนูเด้อ
ขอบคุณช้อปปิ้งครับหนูเด้อ
และไม่เห็นมีใบเลย
เต้น เต้น เต้น
อะไรวะ
มี สติ๊กเกอร์ น่ารักใช่ไหมล่ะ
ก็อ้วนไปใช้ทำอะไรอ่ะ
อ๋ออันนี้พี่ที่ทำงานฝากซื้อ
อืม ทำไมไม่ให้เขาซื้อเองอ่ะ
โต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  นี้
อันนี้ของเจ้าอ้วนเหรอ
ไม่แน่ใจ แต่น่ารัก น่ารักใช่ไหม
ไหน เหมียว
ก็จะมี อ๋ออันนี้เขาใส่มาด้วยกันมันจะมีอันใหญ่อะ อันใหญ่อันเนี้ยคือเป็นมันจะเป็นผ้าคลุมไหล่เป็นใหญ่ๆฉะนั้นอันเนี้ยคือที่พี่ที่ทำงานฝากมาเพราะฉะนั้นเก็บ เก็บกล่อง
แล้วเจ้าอ้วนสั่งอะไรมา
อันนี้
อืม
มันผ้าเหมือนกันแล้วเราแกะเฉพาะอันนี้แล้วกัน
เอาไปทำอะไร
มันคือ เอาเพลงมาสิ
เต เดเดเด เดเดเด
มันคือ
อี
ผ้าเช็ดหน้า
ดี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 
ถามว่าหนูสั่งมาทำอะไร
เออนั่นดิ
เอามาเป็นชุดให้ลูกหน่อย
ไงเป็นลูกนก ทำไมไม่มีลายนก
เขาขายแต่แมวม่วง ก็เลยไม่มีเธอลูกก็เลยไม่มีลูกนก
เย้ เสื้อใหม่ของเบน
แปะให้มันสวยๆก่อน แปะไม่สวย ก็มีหน้ากาก
อันนี้ของใคร
อันนี้ของหนู
อืม
ลายแบบ ตลาด มี QR code
อืม
QR code ก็มี แถม อะไรนี่ แถมหน้ากากไปอัน
อืม
เริ่มจำไม่ค่อยได้ว่าตัวเองสั่งอะไรไป
โอ้
มีไหม
ฮะ
แล้วก็มีลายดูลาย อ่ะแมวติดโควิดได้ใช่ไหมก็ต้องใส่หน้ากาก
วันแล้วไอ้เจ้าอ้วนใส่เสื้อสีม่วง
ฮะ แมวม่วงไง สั่งไป แต่อันนี้มันหมี
โอ้ วันนี้ไม่ใช่วันเสาร์นี่เดิม
แล้วก็ อันนี้คืออะไร
กระดาษเหรอ
กระดาษโน้ต เป็นมีเหมือนกันมี แถม
ของเจ้าอ้วนเหรอ
ของแถม
เจ้าอ้วนจะเก็บไหม
หนูอาจจะแบ่งให้พี่เขาสักหน่อยหนึ่ง
คนละครึ่งก็ได้มั้ง
อ๋อที่เป็นสแกนจ่ายตังค์ใช่ไหมดู
โอ้ย
นี่นะ
อืม
เห็นนะ ไม่
อืม
ตัวนี้น่ารัก น่ารัก
ไม่พอใจ
เขาไปออกบูธที่งานหนังสือด้วยนะ
อืม
แต่หนูไปไม่ได้อะ
ทำไม
หนูโดนกักตัวอยู่
โอ้ กักตัวกี่วัน
อ่า เหลืออีก3 วันเลยนะ
กักกี่วัน
หืม เขาให้กักกี่วัน7 วันปะ
ไม่รู้
เพราะว่า คือที่คนที่ทำงานเป็นแล้วรู้ว่าเป็นวันจันทร์
อืม
แต่มัน อ๋อมันเป็นหลายคน
อืม
ตอนที่เป็นวันจันทร์คนแรกอ๋อหนูก็ไม่ได้เป็นกลุ่มเสี่ยงหรอกหนูแค่คุยกับเขา เมื่อวานมีคนหนึ่งดูเป็นเนี่ยไอเนี่ยกูกลุ่มเสี่ยง
อืม
กูโดนกักตัวดูจ้า
เวน มีอะไรอยาก
ส่วนแวน เป็นลูกนก
อืม มีอะไรอยากบอกคนดูไหม
อนิเมะไซยุกิ จบแล้ว
เอา
จบแล้วเมื่อคืน
อืม
ดูย้อนหลังได้ในช่องเดิมแล้วทำไมฉันมาขายไซยุกิใน แมวอะ
ปกติดีนี่
ไม่เป็นไร ถ้าอยากซื้อเดี๋ยวแปะเอาไว้ใน description หรือไปงานหนังสือก็ได้
อืม
น้องน่ารักตัวนี้ไม่รู้ยังมีขายอยู่เปล่า
อืม
ถ้าสนใจก็ถามได้
แล้วมันลูกเพชรแล้วลูกนกเพนกวินข้างๆอ่ะ
เมน
ไม่มีขายไว้
ขายใน Shopee ใน Shopee
อืม
Shopee ใช่ไหม
แบนกี่สูงกี่นิ้วนะ
8 นิ้ว
แล้วดำอย่างนี้ไหม
ไม่
อืม
ดำเพราะว่าเธอไม่อาบน้ำลูกนก ผม แล้วคนอัดมีอะไรอยากบอกไว้
ไม่มี
โอ้โห
ใครเปิดหาอายาโตะหอยหาเจอ
แล้วเธอหาเจอไหม
เจอ
ในคลิป
เจ้าอ้วนไปไอ้หน่อย
ได้ และแค่นี้บ๊ายบาย
อืม แล้วแวนนะ
ลูกนก